สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เฮาก็บ่ได้มากดลีครับครับผมกิจกรรมกาชาปองมาแล้วนะครับก็เลยว่าสิมาสุ่มกาชาปองครับผมมื้อนี้ถ้าจะสุ่มแบบบ่มีกิจกรรมนะครับก็บ่ได้ของแถมเนาะอย่างน้อยเฮาสุ่ม สองพัน ใบก็มีของแถมมานำครับไปครับผมบ่หลายเสียเวลานะครับเวลามีค่าครับสิบใบแรกครับผมจะเปิดหัวมันๆบ่นี่เรียบร้อยครับผมเกลือเหมือนเดิม <laughs> หลักๆมื้อนี้เฮาก็จะต้องการลูกแก้วนะครับลูกแก้วป้องกันกับลูกแก้วเสือดาวตีเร็วเนาะส่วนลูกแก้วป้องกันที่เฮาอยากได้ก็คือลูกแก้วดูดซับเนาะถ้าซุ่มได้อาวุธสีทองนะครับก็ถือว่าเป็นโบนัสครับผมสัตว์เลี้ยงผมก็ได้ลูกเจี๊ยบห้าดาวแล้วนะครับก็ขี่ดาวเปิดกล้องหลีครับได้ครับผมก็ได้เป็นกล้องสัตว์เลี้ยงเลือกเองนะครับผมตอนนั้นก็ซองจิตซองใจกับต้นอ่อนครับเปิดมาจะครบร้อยใบแล้วครับเฮาลืมไปเบิ่งอ่ารายละเอียดบ่รางวัลนะครับผมว่าเขาได้เอาอาวุธอิหยังเข้ามาใหม่เนาะลืมไปเลย <laughs> ขอกดเบิ่งจักหน่อยก่อนครับใส่ได้เอาอาวุธสีทองเข้ามานอกจากตุกๆบ่บ่มีนะครับมีแต่ตุกๆเหมือนเดิมเนาะถ้าบ่ได้ตุกๆสีทองเฮาก็ขอเป็นอาวุธม่วงที่เฮายังบ่เคยได้เนาะจะได้ไปเปิดอัลบั้มครับผมเปิดอัลบั้มเฮาก็ได้ บี พี ขึ้นอยู่เนาะไปครับผมอีกห้าร้อยกว่าใบเนาะเฮาก็ speed คลิปไปเลยถ้าเซา speed ก็แสดงว่าเปิดได้ของดีครับถ้าจะมานั่งเบิ่งผมกดจนกว่าจะครบห้าร้อยนี่เสียเวลาชีวิตครับไปมันหมานครับ เอ้ามีไข่สีม่วงน้ำครับผมเขาน่าจะปรับใหม่บ่นี่โอ้บ่อยากได้เลยครับได้แล้ว <laughs> อ๋อถ้าเป็นไข่สีม่วงนะครับอาวุธก็จะได้ขอบสีม่วงเหรอเอามาอีกแล้วครับผมได้เป็นอย่างนอกบานนี่เอาเรียบร้อยครับได้อีกแล้วนะครับผมเคยได้แล้วแต่ก็ยังดีนะครับที่เฮายังได้อยู่เนาะเฮาก็สามารถเอาไปย่อยแล้วก็เอาเศษไปแลกได้อยู่ครับดีกว่าบ่ได้เลยเนาะไปครับผมไปลุ้นกันต่อครับ เอากระเป๋าเต็มแล้วครับนั่นแน่เห็นว่าเซา speed คลิปคิดว่าเฮาสิได้ของดีบ่แม่นครับผม <laughs> ขออนุญาตออกไปย่อยของกันครับ กลับมาแล้วครับย่อยของเรียบร้อยละไปต่อกันเลยครับ เอามาอีกแล้วครับผมไข่ม่วงได้อีหยังมับเลิศรักแห่งบุปผาโอเคครับผมเป็นอาวุธที่ยังบ่เคยได้พอดีเนาะก็จะได้ไปเปิดอัลบั้มครับเลิศรักแห่งบุปผาเนี่ยก็เป็นอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมอยากเล่นเนาะ status ก็ดีอยู่ครับแต่มันบ่ได้เพิ่ม DEX เนาะผมก็พยายามลงอ่ารอยแยกเพื่อจะหากำไลแมงมุมเนาะก็เปิดบ่ได้จักวงเลยครับผมดวงสมพงษ์แต่มังกรลายนะครับผมที่อยากได้แหวนกับกำไลแมงมุมนะครับก็เพื่อมาปิดจุดบอดของ status อาวุธเลือดลักแห่งบุปผาเนาะเพราะว่า DEX มันหน่อยถ้าใส่แบบนั้นมันก็จะสมดุลพอดีครับผมก็เป็นคนมักสายสมดุลเนาะไปครับผมไปซุ่มกันต่อเลย เรียบร้อยครับผมกาชาปองอาวุธห้าร้อยเก้าสิบแปดใบครับผมได้อาวุธรองมาสองอันนะครับได้อาวุธหลักมาอันนึงนะครับผมเป็นเลือดหลักแห่งบุมพานี่แหละเนาะอาวุธขอบเขียวกับขอบสีน้ำเงินเฮากับบ่ได้นับครับผมกับประมาณนี้เลยครับก็มีย่อยตอนรอบแรกนะครับที่กระเป๋าเต็มเนาะก็ยังดีครับที่เฮายังย่อยแล้วก็ได้หินตีบวกอยู่ก็ได้หินตีบวกมาพอประมาณครับไปครับผมไปซุ่มกาชากันต่อเลยเนาะ มาครับผมต่อไปก็เป็นกาชาปองสัตว์เลี้ยงเนาะสิ่งที่เฮาคาดหวังก็คือสัตว์เลี้ยงห้าดาวครับผมแต่ขอบ่เป็นลูกเจี๊ยบห้าดาวก็พอเนาะเพราะว่าเฮามีแล้วอย่างน้อยก็เป็นตัวอื่นครับเพราะเฮาจะเอาไปเปิดอัลบั้มเนาะแต่จะอยากบอกไว้เลยครับดรอปยากมากๆเลยครับผมสัตว์เลี้ยงห้าดาวนี่แต่สี่ดาวก็หืดขึ้นคอแล้วครับไปครับดอกแรกแหกมานบ่นี่ เรียบร้อยครับผมถ้าได้สี่ดาวหรือห้าดาวนี่จะเป็นไข่สีม่วงคือจังอาวุธบ่ผมก็บ่รู้เนาะเฮาก็ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับผมไปยาวๆเนาะ หน่วยสุดท้ายครับเรียบร้อยครับผมเจ็ดร้อยกว่าใบเนาะเฮาบ่ได้สัตว์เลี้ยงสี่ดาวกับห้าดาวเลยครับบ่อยากจะเว้าคำนี้เลยนะครับเป็นคำสั้นๆถ้าเว้าแล้วมันจะเจ็บจักหน่อยเนาะ
เกลือ เกลือโพดโพบักโมบักแตง อย่าลืมไปตรวจโรคไตเด้อ
ผมก็ทำใจก่อนซุ่มแล้วล่ะครับว่ามันจะเกลือแน่นอนแต่ก็ยังดีครับก็ยังได้ไข่มาเพื่อไปย่อยเอาหัวอาหารอยู่เนาะจะว่าไปสัตว์เลี้ยงเฮาก็เหลืออีกเวลนึงก็ตันแล้วถ้าอัพเบิดแล้วก็บ่รู้ว่าจะเอาหัวอาหารไปเฮ็ดหยังแล้วเนาะนอกจากเฮาจะไปอัพใส่ตัวใหม่เนาะอัพใส่ตัวใหม่ก็บ่ค่อยมีประโยชน์เนาะจังใดมันก็สามารถโอนสถานะได้อยู่ครับไปครับไปซุ่มกาชาลูกแก้วกันต่อเลย มาแล้วครับมาฮอดกาชาที่เฮาคาดหวังในมื้อนี้เนาะสิ่งที่เฮาอยากได้ในมื้อนี้ก็คือดูดซับครับผมกับเสือดาวตีเร็วเนาะอีกอย่างหนึ่งที่อยากได้ก็คือ critical เนาะตอนนี้ผมก็เห็น top เซิร์ฟเขาใส่หลายเลยครับนี้หลุมถ้าได้ก็ดีนะครับเทื่อเฮาเล่นสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเนาะก็มีประโยชน์อยู่ครับผมถ้ามีลูกแก้วจู่โจมลูกแก้วป้องกันดีๆนะครับมันก็มีโอกาสพลิกไฟได้ตลอดเวลาเนาะไปครับผมเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดใบผมก็จะซูมไปเรื่อยๆเลยเนาะถ้าจะมานั่งอ่านเทละสิบเม็ดสิบเม็ดอยู่นี่ตาลายครับผมถ้าได้ของดีค่อยจังเซา speed คลิปกันแล้วกันครับ มาแล้วดูดซับเม็ดแรกแต่เป็นเลเวลสามนะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งได้นีลุมไปแล้วเนาะขอเสือดาวตีเลี้ยวกับคีครับผม เปิดจนกระเป๋าเต็มแล้วครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วเนาะ เพิ่งได้ดูดซับกับนีลุ่มไปนะครับ คือเป็นสีเข้มๆเนาะ หลังจากไปเคลียร์กระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดใบนะครับก็หวังว่าเราจะสมปรารถนานะครับ เสือดาวตีเร็วกับคิติคอเนาะ ไปต่อครับ อย่าไปหยอง กระเป๋าเต็มอีกแล้วครับผม เหลือห้าสิบเอ็ดใบเฮาก็เปิดให้เบิดโลดเนาะครับ เขาจะไปรับในกล่องจดหมายเอาก็ได้ดอก เบิ่งแล้วก็เป็นสีเข้มๆครับผม ยี่สิบใบสุดท้าย ถ้าบ่มาก็คือบ่มาแล้วนะครับ เพราะว่าเบิดแล้ว เจ็ดร้อยกว่าใบนะครับ เสือดาวตีเร็วกับขี้บ่ออกเลยครับ หน่วยสุดท้ายครับ ต้องมาแล้วละหน่วยนี่ เรียบร้อย
เชิญนั่งครับ เป็นไรวะ
เกลือ ผมว่าเราต้องไปหาหมอตรวจโรคไตแล้วล่ะครับ บ่เป็นหยังครับผม อย่างน้อยเราก็มีรางวัลปลอบใจอยู่ ตอนนี้ตุกๆซุ่มสะสมครบ หนึ่งพันสองร้อย ครั้งก็ได้แล้วเนาะครับ สองพัน ครั้งก็เป็นเอ่อลูกแก้วสอง status ครับผม ครั้งต่อไปผมคิดว่าผมจะซุ่ม ห้าพัน ใบนะครับ บ่รู้ว่าจะอดใจได้บ่เนาะ ถ้าอดใจบ่ได้ผมก็จะซุ่มเอ่อกาชาปองลูกแก้วเนาะ ผมอยากได้เสือดาวตีเร็วครับ ก็ตามที่ผมบอกไว้แล้วเนาะ เสือดาวตีเร็วมันสามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลาเลยครับ ก็เลยอยากได้มันเนาะตอนนี้ก็เก็บตัวกาชาปองง่ายขึ้นครับ เพราะว่ามันจะมีกล่องม่วงนะครับ เวลาเปิดก็จะได้ตัวกาชาปองนำเนาะ ถ้าเป็นช่วงแรกๆก็จะมีแค่ตอนยิงแมลงครับที่ได้หลายๆเนาะ แล้วก็มีกิจกรรมรายสัปดาห์แค่นั้นเลยครับ ที่เอาเหรียญไก่ไปแลกนะครับ ไปครับผม ไปเคลียร์ลูกแก้วกันเนาะ ว่าเราจะได้เลเวลแปดจักเม็ด ผมคิดว่าจะได้เม็ดเดียวแหละครับ เพราะว่าผมจะอัปเดต ดี เอ็ม จี ต่อเนาะ เพราะว่าผมก็ได้อัพไปแล้วครึ่งนึง แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาอัพดูดซับเราก่อนครับ จากเวลสาม ผมก็มาเคลียร์กระเป๋าตอนนั้นเนาะ ก็อัพขึ้นมาได้ฮอตเวลห้าครับ ผมก็จะอัพฮอตเวลหกก็น่าจะพอเนาะ ไปครับ กดยัดใส่ไปเลย ตอนนั้นผมก็ได้ทดลองนะครับ เอาลูกแก้วเลเวลหนึ่งมาอัพเป็นเลเวลสอง จะใส่ลูกแก้วเลเวลหนึ่งอยู่ห้าลูกเนาะ ตอนที่อัพเป็นเลเวลสองแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เท่ากันกับลูกแก้วเลเวลหนึ่งห้าลูกเหมือนเดิมครับ ผมก็เลยมีความเชื่อแบบนี้เนาะ ถ้าผู้ใดมีเทคนิคในการอัพลูกแก้วดีๆก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับผม แต่ผมก็มีความเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะอัพกันแบบนี้ล่ะ แต่ถ้ามีวิธีอื่นบอกไว้เลยว่ายิ้มแห้งครับ เพราะว่าลูกแก้วที่เฮาอัพมาทั้งเบิดเนี่ยเสียถิ่มฟรีเนาะครับ ต่อไปเราจะไปอัพ ดี เอ็ม จี ให้เป็นเลเวลแปดเนาะ มาเบิ่งกันครับว่าพลังเราจะขึ้นเท่าใด ผมคิดไว้ก็น่าจะประมาณ สองถึงสามพัน นี่แหละเนาะ การอัพเลเวล ดี เอ็ม จี เนี่ยก็ต้องใส่ลูกแก้วมหาศาลเลยนะครับ บ่คืออัพ Dex แล้วก็ Attack เนาะ อัพ ดี เอ็ม จี ขึ้นเลเวลแปดซ้ำได้เด็กเลเวลแปด สองเม็ดเลยครับผมเวลากดอัพเลเวลลูกแก้วนี่ผมมักๆเลยครับมันมือดีคือหยังนี่บ่คือไปลงดันเจียนผู้กล้านะครับกว่าจะจบแต่ถ้าได้คนที่มาแบกนะครับก็จบเร็วเนาะเวลาลงดันเจียนเป็นชั่วโมงเวลาเอามาอัพนะครับบ่กี่นาทีก็เบิดละเมื่อกี้เฮากดใส่เวลหนึ่งนะครับกว่าจะขึ้นเฮามาคัดเอาซุมนี้ใส่ไปเลยครับมันค่อยจังจะขึ้นเร็วเนาะ มาเบิ่งกันครับจะได้เท่าไหร่ สามพันแปดร้อย โอ้เกินคาดมาอยู่แปดร้อยนะครับที่เหลือเดี๋ยวผมจะไปอัพนอกรอบเอานะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะต่อไปเฮาก็ไปย่อยไข่นะครับเพื่อจะเอาหัวอาหารไปอัปเดตไก่น้อยเฮาเนาะก็เหลือแค่อีกเลเวลเดียวครับก็เต็มแล้วไปย่อยไข่กันต่อเลยครับ มาครับผมมาย่อยไข่ห่างๆกันเนาะย่อยเบิดนี้บ่รู้ว่าจะได้เท่าใดนะครับแต่เฮาขาดอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย เนาะก็หวังว่าก็น่าจะได้พอดีครับผมเพราะว่าอยู่นี่ก็หลายอยู่เทื่อนี้เฮาจะย่อยเป็นเทื่อสุดท้ายครับเพราะว่าไก่เฮาก็เวลห้าสิบละต่อไปเฮาก็จะปล่อยเอาครับเพื่อเอาเม็ดล่างสถานะเนาะตอนที่ผมเปิดได้ลูกเจี๊ยบห้าดาวนะครับก็เสียเม็ดล่างสถานะไปตั้งห้าร้อยเม็ดนะครับบ่ได้แรง S เลยครับผมสูงสุดก็ได้แค่แรง A เนาะได้มาแปดร้อยแปดสิบห้าเกินคาดครับผมคิดว่าน่าจะเหลือพุ่นละเหลือแล้วก็บ่รู้ว่าจะเอาไปเฮ็ดหยังนะครับนอกจากเฮ็ด quest ประจำวันเนาะเห็นแรงสัตว์เลี้ยงแล้วก็น่าอายเปิดให้เบิ่งนะครับแรง B วันนี้แหม <laughs> เบิ่งพัฒนาการในการเติบโตนะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงเฮาอีหลีเนาะจากเลเวลหนึ่งครับผมตอนนี้เลเวลห้าสิบละจากที่เคยจิกหน้าผากนะครับตอนนี้เพิ่นก็ได้ถือลูกซองแล้วเก่งเด้บัดนี้โดดเตะมีดคือจังไก่บักสิบหมื่นติ เอาละครับต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่เฮารอคอยมาแต่โดนเนาะก็คือการตีบวกครับผมเฮาก็จะไปย่อยอาวุธขอบสีน้ำเงินกับขอบสีเขียวกันเนาะตอนที่เฮาซุ่มกาชาอาวุธนะครับผมก็ได้มาเคลียร์ไปส่วนหนึ่งละก็เหลืออยู่บ่เท่าใดเนาะหินเวลหนึ่งของเก่าเฮามีอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับล้อมบนนี้ก็น่าจะได้เกือบ ห้าพัน เนาะเว้าผิดบ่แม่นล้อมครับย่อย เรียบร้อยครับผมย่อยเสร็จแล้วเนาะต่อไปเฮาก็จะไปล้อมหินกันครับผมคิดว่าผมจะยัดหินเวลหก สามเม็ดชุดแรกนะครับชุดต่อไปเฮาก็จะซุ่มตีไปเลยเนาะเพราะว่าผมเคยลองยัดไปแล้วมันได้ประมาณ หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับคิดว่าเฮาจะลองสลับตีกับหินเวลอื่นบ้างเนาะเพื่อมันติดครับ ครับผมเฮาก็ล้อมในหินเวลห้าแล้วครับผมก็จะไปตีหินเวลหกที่เฮาได้จากกันซุ่มกาชาปองก่อนเนาะใส่หินเวลหก สามก้อนได้ สี่จุดเจ็ดสอง ครับเพิ่มโชคดีไปได้อัตราสำเร็จมา ห้าจุดเจ็ดเก้า ครับไปเบาๆหลายครับผมตีเลย ติดบ่อืมเมื่อกี้ผมเห็นเป็นกระตุกกระตุกนะครับนึกว่ามันติดไปละหัวใจเต้นตุบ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 เลยเมื่อกี้นี่โอ้ยไปครับไปยัดชุดอื่นต่อชุดนี้ได้ สองจุดแปดห้า หรออย่าไปยองครับผมตีไปเลยถ้าหินเหลือเฮาก็จะได้ไปอัพฮิวเฮาเนาะกดไปเลยครับผม แตกรอบที่สองครับผมเสียงก็เริ่มเศร้าๆจังหน่อยแล้วเนาะ <laughs> หินเวลหกเฮาเบิดครับเฮาก็จะเอาไปจากสามก่อนเนาะชุดต่อไปเฮาจะยัดหกหกห้าครับแล้วก็จะเป็นหกห้าสี่เนาะตามลำดับไปเลยใจนึงก็อยากเอาไปตีหิ้วนะครับมันก็คิดเสียดายอยู่เนาะครับส่วนเฮาสิเก็บมาได้ปานนี้เนาะใส่เบิ่งดูหกหกห้าได้จักเปอร์เซ็นต์ครับ หกหกห้าได้ สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไปครับต้องติดแล้วล่ะชุดนี้เน็กมันลงไป เรียบร้อยดีครับแตกเหมือนเดิมครับผมมูลเอเล่ ชุดที่สี่ก็แตกเหมือนเดิมนะครับตีรอบที่สี่พลังเพิ่มนะครับผมก็บ่รู้การคำนวณนะครับว่าค่าโชคดีเท่าใดค่อยได้พลังโจมตีเพิ่มเนาะเพราะว่าก่อนเริ่มผมก็มีค่าโชคอยู่ สองจุดสี่ ถ้าจะบอกว่าได้ทุก สิบเปอร์เซ็นต์ หรอต่อไปเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มแบบนี้หรอถ้าจะบอกว่าใส่หินเวลหกครบสามก้อนก็บ่แม่นนะครับรอบที่สี่เมื่อกี้นี่เฮาก็ใส่หกห้าสี่ก็ได้พลังโจมตีเพิ่มคือกันเนาะผู้ใดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกบุญได้นะครับไปครับผมชุดสุดท้ายของเฮาละหกหกห้าชุดนี้ สี่จุดสามสอง เหมือนเดิมครับถ้าบ่ติดชุดนี้น่าจะนั่งซึมมืดมือครับซึมขึ้นน้ำออกบ่อเลยไป เรียบร้อย
เริ่มเปิดเวลา อ้าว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  เอ้ย
เกียงลิ้นครับจังบ่มึงบักสังบาดนี้เก็บหินมาบักโดนหายวับไปกับตาบ่เป็นหยังครับเก็บไหมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับซูมกาชากะเกลือตีบัวกะแตกบ่แม่นพ่อลบ ไอ ดี ทิมแล้วบ่เฮา <laughs>